เอาละจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cheesecake sunny นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม roblox โหมด มันมันเรียกว่าโหมดหรือเปล่า มันเรียกด่านเนาะ เราเล่นด่านซ่อนหรือตายก็คือ เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะถูกเลือกนะว่าจะให้เป็นคนหาหรือว่าคนซ่อน ส่วนมากมันจะสุ่มให้เราเล่นเป็นคนซ่อนซะส่วนใหญ่แหละ เออ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ไง เดี๋ยวดูนะว่าเราจะได้เล่นเป็นอะไร อ่ะ ได้เป็นคนซ่อน เพราะว่าผู้แสวงหาหรือนักล่าเนี่ย ความรู้สึกเรามันเหมือนกับว่ามันจะเล่น มันจะได้เล่นยากนะ แต่แต่ส่วนตัวเราคิดว่าเล่นเป็นผู้ซ่อนนี่สนุกสุด เออ มันยิงอ่ะ มันไม่ได้ยิงง่ายนะ เราเคยได้เล่นเป็นนักล่าอยู่ มันยาก การจะเล่นเป็นผู้ซ่อนที่ดีก็คือ เราต้องเลือกสิ่งของที่มันเล็กที่สุด เท่าที่จะหาได้ อย่าเอาใหญ่ ถ้าเอาใหญ่นี่คือแบบ อืม มันเป็นเป้าสายตาแล้วการยิงเขามันจะง่ายขึ้นเว้ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเลยก็คือประตู ประตูแบบเนี้ย อืม ยิ่งประตูใกล้ๆกันยิ่งดีเลย เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้ามาในห้องเนี่ย เขาก็ยิงเราไม่ได้นะ เขายิงผ่านประตูไม่ได้นะ เออ เว้นแต่ว่าจะมีการดักหน้าดักหลังแค่นั้นแหละ <laughs> ยิ่งของเล็กอะยิ่งยาก ทิชชู่มันไม่ได้นะ เมื่อกี้เราลองแล้ว ถ้าทิชชู่ได้นี่โอ้โห งานหยาบเลยนะ สำหรับนักล่านี่คืองานหยาบเลยนะ ถ้าเป็นของเล็กๆเนี่ย ประตูนี่ก็งานหยาบเลย ถ้าเขามาฝั่งนี้เราก็เข้าไปฝั่งนั้น เออ แค่นั้นแหละ นี่ อยู่แบบนี้แหละ เออ อีกอย่างคือเขาผิวปากหาตำแหน่งเราได้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันยากขึ้นก็คือเราต้องไปแบบว่า อันนี้คือเราลองอันนั้นดูนะ นี่ไงเขาผิวปากละ เมื่อกี้เราลองกดดูว่ามันสามารถเอาร้านค้าออกได้ไหม คือมันเกะกะมากเลย เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ เออ ถ้าสมมติเขาผิวปากใช่ไหม แล้วเราเนี่ยอยากให้มีความรู้สึกว่าให้เขาเล่นยากขึ้น เราต้องไปอยู่ตรงที่ของเยอะๆเว้ย ของเยอะๆพอเขาผิวปากแล้วเวลาในการมองมันหมดเนี่ย เราจะสามารถเนียนไปได้ไง ก็คือเราออกจากตรงนั้นแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหน เขาก็จะเขาก็จะคิดว่าเอออยู่แถวนั้นหรือเปล่า เขาอาจจะมายิงได้อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆเราไม่ได้ยิงเรา เขายิงของ <laughs> ยิงของที่เราเนียน นี่ เดี๋ยวถ้านักล่ามามันก็จะมีเสียงหัวใจเต้นเร็วๆ อืม ที่ของเรานี่แหละ นี่เลย นี่พอมา โอ้โห มันยิงได้ด้วย เราเข้าประตูไม่ทันก็ก็เข้าออกอยู่อย่างนี้แหละ เวลาก็อีกนิดเดียวเอง เขาให้มาสองนาทีเนาะ โอ้เหลืออีกตั้งสี่คน ถ้านักล่าเขายิงไม่หมดนะ ถ้าเขาไม่สามารถฆ่าได้หมดเนี่ย ก็คือเราชนะ เออ ถ้าเขาฆ่าได้หมดก็คือเราแพ้ เออ ฝ่ายนักล่าก็จะชนะไปตามนั้น ก็ชอบเล่นเล่นเกมนี้มันตลกดีแล้ววะ แต่ว่าด่านนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ๋อเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วจะเป็นโคมไฟโอ้โหเอาชิงล้างหน้าก็ได้ เมื่อกี้มือมันไปโดนอ่ะมันยากตรงนี้แหละโอ้มันยากตรงร้านค้านี่แหละร้านค้ามันเกะกะเราแบบเวลาเลื่อนมันก็เลื่อนยากด้วยมันก็จะเผลอไปเปลี่ยนเนี่ยเออ นี่เราชนะนะ นี่ผู้ซ่อนตัวที่ดีที่สุดเขาชนะเราก็ชนะไปด้วยเออ มาด่านต่อไป โอ้โอกาสในการเป็นผู้แสวงหา สิบสองจุดห้า ไม่เป็นไรโอ้โหแล้ว สุ่มให้เอาของเบลเลอร์เลย ออฟฟิศนี่จริงๆดีนะเออเราเอาเอาโน้ตบุ๊กดีกว่าเราเป็นโน้ตบุ๊กกันเออมันของน้อยๆอย่างนี้แหละมันดีเขาจะได้ยิงยากๆแล้วมันเล็งมันไม่ได้เล็งง่ายๆนะเว้ยเคยเล่นเป็นผู้แสวงหาอยู่แบบโอ้โหยากมากเลย มันต้องของใหญ่ๆเท่านั้นนะ <laughs> ถ้าของไม่ใหญ่นี่คือแบบไม่ได้มันยิงยาก ไอ้พวกเล็กๆเรียวๆเนี่ยก็ก็ยากนะ แต่ว่าข้อเสียมันคือมันหาง่ายมันหาตัวง่ายไงเราก็เลยเลือกที่จะเป็นของที่มันเล็กๆต่ำๆก็พอเออ อันนี้อะไรอะโทรศัพท์เหรอเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ก็ได้เออนี่ไงเล็กกว่าโน้ตบุ๊กขึ้นเยอะเอ้ากดผิดกดผิดโอ้ยโอ้ยแย่ละแย่ละเออ เหมือนเขาจะไม่เห็นนะเมื่อกี้ถ้าเขาเห็นเขาน่าจะยิงมาละ โอ้เขาเห็นเว้ยเขาเห็น <laughs> เขาเหมือนเขาจะตามเรามาด้วยลิฟต์นี่มันขึ้นได้ไหมอะ มีโทรศัพท์มาวางอยู่นี่โอ้อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้ อืมโอ้แบบนี้งานงานหยาบสำหรับนักล่าเลยนะเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงนี่โอ้เอาเฮ้ยไม่ได้จะลงไม่ได้จะลงขึ้นขึ้นเออ งานยากสำหรับเขาเลยนะเนี่ย บอกตามตรง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรากลายมาเป็นไอ้ไอ้ยาวๆนี่อะ เออช่างมันเถอะ รอให้เขามาถ้าเขามาแล้วก็สวนไปแค่นั้น อืมมีเปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยนเอาอะไรดี โอ้อันนี้มันเป็นห้องซ่อนโอ้ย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 มาตอนไหนมาตอนไหน พี่ชายแกมาตอนไหนเนี่ยลง แค่นั้น โอ้โหตรงนี้เขายิงกันยับเลย <laughs> เอ้ยไม่เห็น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 เราไม่เห็นเราใช้คาถาบังตามองไม่เห็นมองไม่เห็น อุ้ยอุ้ย แหมผิวปากผิวปากผิวปากมาสิพี่มา มาเลยเข้ามาเข้ามาเออแล้วก็จะก็ออกออกแล้วก็ลงแค่นั้น <laughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปอยู่ข้างบนกันแล้วนะส่วนมากเราก็อยู่ข้างล่างนี่แหละเออ เหลืออีกไม่กี่โอ้ย โอ้โหโคตรท้าทายเลยวิ่ง <laughs> ดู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 เหลือหกคนเลยนะจะทันเลยจะทันเลยพวกพี่ จะทันไหมโอ้ห้าคนแล้วเขาคิวไปสองคนแล้วโอ้ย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 เอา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  มีคนกระสุนปืนหมดแล้วนะแล้วก็เลยใช้มีดแทนห้องนี้มันตันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือจริงๆเกมนี้มันซ่อนอ่ะมันซ่อนไม่ได้หรอก มันต้องวิ่งเอ้าโอ้ยมือไปโดนอีกแล้วไม่ไม่ไม่เราต้องเป็นของชิ้นเล็กโอ้โหเฉียวนิดเดียวเอง โอ้ เฮ้ย มีโทรศัพท์เข้าลิฟต์ไป เราเข้าไปด้วย อ่า อ๋อ เอ้ย ได้ ได้อันนั้นตำแหน่งผู้ซ่อนที่ดีที่สุดด้วยเว้ย โคตรดี <laughs> ก็คือเราไม่โดนยิงเลยไง มาอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งหรือเปล่า โอ้โห ของเบลเลอร์เลย ใครเนี่ย เราหรือเปล่า ไม่ใช่ เราเป็นโคมไฟ เราเป็น lantern ได้เป็นตะเกียง จริงๆมันก็ดีนะตะเกียง แต่ว่ามันสว่างจังเลยอะ มัน มันโคตรจะล่อเป้าเลย เออ มันมีอะไรที่ โอ้ เพื่อนเขาไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย มีสิบคนนะ มันมีอะไรที่มันเล็กกว่านี้ไหม นอกจากตะเกียง โอ้ เพื่อนเป็นอะไรอะ มันคือก้อนหินเหรอ มัน โอ้ ขอนไม้ มันเป็นจุกอะไรของไม้ที่เขาตัดแล้วมันก็เหลือน่ะ โอ้โห มันไม่มีของที่เล็กเลยอะ โคมไฟมันเล็กสุด แต่มันก็สะดุดตานะ ตะเกียงมันเล็กสุดอะ แต่ว่าพอซ่อนแล้วมันก็สะดุดตาจริงๆ เพราะว่ามันส่องแสงไง เอากระถางก็ได้มั้งเนี่ย น่าจะโอเคอยู่ เขาน่าจะยิงไม่โดนหรอกมั้ง ไปไหนละ นักล่า โอ้ อยู่นู่น อยู่นู่น อ๋อ คิวไปคนหนึ่งแล้วนะ โอ้ย มีคนปีนต้นคริสต์มาสด้วย นู่นอยู่บนนู้นเลยใช่ไหม เห็นไหม เมื่อกี้ นึกว่าบันได <laughs> นึกว่าบันได ดูดิ รู้สึกว่ามันเริ่มเลื่อนยากยังไงเราไม่รู้อะ โอ้ย คือมันซ่อนไม่ได้นะตามพุ่มไม้หรืออะไรอะ เพราะว่ามัน มันซ่อนมันก็ต้อง มันก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ดีอะ เออ เราเคยลองละ มันอารมณ์เหมือนเล่นเกมนึงใน Garry's Mod นั่นแหละ แต่ว่าก็คือของอันเนี้ยของ Roblox มันเวลาเรายิงใช่ไหม มันยิงแล้วเรา เราไม่เป็นไรนะ เอ้ย หมายถึงว่านักล่าไม่เป็นไรนะถ้ายิงผิด แต่ของ Garry's Mod ไม่ได้ใช่ไหม ก็คือต้องยิงให้ถูก ถ้ายิงผิดเลือดก็จะลด เอ้า อะไรวะเนี้ย เขายิงทะลุประตูเหรอ หรือว่าตัวเรามันไม่พ้นประตูเขาก็เลยจัดการเราได้ ฮะ นี่ไงเวลาเล่นใช่ไหม เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย มันไม่มีหลอดเลือดนะ ถ้าเรายิงผิดเราก็ไม่ไม่ตาย ใช่ ไม่ตาย ไม่เป็นไรด้วย แต่ถ้าใน Garry's Mod นี่มันอันนั้นได้ไงใช่ไหม ถ้าเรายิงพลาด อ่า หลอดเลือดเรามันจะลด นี่ไง มันไม่เป็นไรเห็นไหม ก็แค่กระสุนจะหมด กระสุนหมดก็ใช้มีดได้ นี่ไง ของก็จะหายแค่นี้แหละ โอ๊ย เอ้ย นี่ใช่ นี่ด้วยเหรอ โห นี่เอามั่วๆนะเนี่ย ไปไหนละ อ่า เพื่อนยิงเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่รู้ทำไมเราถึงได้เล่นนะ เอ หรือว่าเขาสนใจเรียกเราหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ทันหรอก ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนเริ่มเล่นแล้วเล่นเป็นผู้ผู้ซ่อนใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกถ้าเราแพ้ เพราะว่าเราเป็นผู้ซ่อนแต่แรกอยู่แล้วไง ใช่ไหมล่ะ อืม ผู้ซ่อนชนะ มา อ่า ไปผู้ซ่อนเหมือนเดิม โอ้โห อะไรเนี่ย ทีวีจอแบน ระดับ สามสิบแปด นิ้ว โอ้โห ไม่รู้อะกี่นิ้ว เนี่ยมันชอบหลงไปกดนี้ตลอดเลย มีของที่เล็กกว่านี้ไหมคะ ไหมคะ ฮะ เป็นบ้านมหาเศรษฐี หนูเพื่อนไปถนนเลย เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ลองเข้าไปในบ้านดูมันจะมีของที่เล็กกว่านี้ไหม อันนี้มันยิงง่ายอยู่นะเนี่ย อ๋อ มันเป็นห้อง อืม โอ้ มันไม่มีของเล็กเลยอะ มันมีไหม มีอีกไหม ไม่มีหรอ เสียงแมวเรา มัน มันเป็นไรไม่รู้มันร้องอ่ะเดี๋ยวนี้ เอ้ย อันนี้เล็กได้ไหม ขยะน่าจะได้อยู่มั้ง แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งก่อน เดี๋ยว โอ้ย ฉันก็นึกว่าเป็นโคมไฟ มันไม่ใช่นี่ มันเป็นโต๊ะเลย มันไม่มากันแล้วใช่ไหม คือช่วงนี้น้องแมวมันฮีทนะ มันเป็นตัวผู้ คือมันไม่ฮีทมันก็ร้องเลย แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันร้อง เอ่อ เขากำลังขึ้นมานะ เอ้า มาเลย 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 เราจะมาจูกันตรง โอ้โห มาสองคนเลย ลงดีกว่างั้น เขายิงไม่ทันหรอก ยิงยาก มันซอกแซก ไม่มีทางตันอีก ตรงนี้ไม่มีประตูออกด้วยนะ ดูตรงนู้นเขายิงกันแบบระนาวเลย ขึ้นไปดีกว่า คือเราไม่ได้กลัวเขาแล้วนะ แค่ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับเวลานี่แหละ โอ้ ตรงนี้เขาแบบโล่งมาก ห้องโล่งนี่หมายความว่าเขายิงนะ เขายิงทิ้งหมดเลย ห้องมันโล่งเนี่ย น่าจะไม่ขึ้นมาแล้วมั้ง อ๋อ ผิวปากดูอีก เหลือสี่คนนะ นี่ไง พอเวลาผ่านไปสักพักของมันก็จะกลับมานะ อืม เนี่ยมัน มันแบบเขายิงเช็คได้ไง อาจจะเพราะว่ามันเล่นยากด้วยมั้ง เขาก็เลยอนุญาตให้แบบว่ายิงผิดไม่เลือดลดประมาณนั้นแหละ ถ้าในของ Garry's Mod นี่โอ้โห ตอนเล่นนะ ยิงพลาดนี่คือเรียบร้อยเลือดลด โคตรขำ เล่นกับเพื่อนตอนนั้น นานแล้ว กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ทีนี้เราตอนนี้เราแบบ เรามีแต่โน้ตบุ๊กไง มันไม่รองรับ มันเล่นไม่ได้อีกแล้วอะ ตอนนั้นเล่นอยู่ในคอมอะกับเพื่อน อืม ดูสิ ดูสิ โอ้โห ยังจะเข้ามาอีกพี่ เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะ ไม่ทันหรอกพี่ แล้วเราต้องยิงให้เลือดมันลดด้วยนะ มันก็ไม่ได้ลดง่ายๆเลยนะ เลือดของคนซ่อนอะ <laughs> ดูสิ ดูสิ เขาจะเข้ามาไหม หรืออีกนิดเดียวเอง มีกี่ มีกี่วิอะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ่อ เรียบร้อย โอ้ พี่จีฮน พี่จีฮน สี่สามศูนย์สามศูนย์ศูนย์เนี่ย คือแบบเป็นตัวท็อปตลอดเลย สอง สอง ข้อกี่รอบแล้ววะ ไม่ได้ดูอะ แต่ว่าสองนะ พี่จีฮุนเนี่ย ก็นะประมาณนี้แหละนะสำหรับเกม Roblox ด่าน ซ่อนหรือตายเอาละสำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ของเรา เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย